คำเตือนสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่มีเนื้อหาที่มีคำไม่เหมาะสมเยอะมากหรือคำหยาบคายนั่นเองก็เด็กๆหนูๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ใหญ่ผู้ปกครองให้คำแนะนำและตัวละครที่แสดงออกมานี้เป็นจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงและ ในเรื่องทั้งหมดเป็นในเรื่องจริงไม่ได้ถ่ายทำทุยไม่ใช่คดีเด็ดว้าย
ลูกไม่มีทำไม
เฮ้ยมีดิอย่าตอนนั้นอ่ะ
มีคุยอ่ะ
มีกล้วย
โดนอุ้ยโดน
อุ้ยสองตัวแล้ววะอะไรวะ
สาพิษใส่มันเสือกวิ่งไปที่อื่นเลย กูไม่เข้าใจ
นี่นะอันตีเลยดิอันตีไอ้เชี่ยท็อปไฟ ท็อปไฟแสบกูไม่ตาย
ไฟโห่
เฮ้ยกูไม่เข้าใจกูใส่ skill โดนตัว
เห็นปะมันกวนตีนผมเมื่อนั้น
ไงโอ้ยโดน เฮ้ย
ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์
ยังไง
เฮ้ยเฮ้ย
ยังไง ยังไง
ได้ตัวหลังเฉยเลย เฮ้ยผมได้ตัวหลังเฉยเลยเมื่อกี้ สะบัดขนไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปเปื่อยเหนื่อยก็พักเรื่อยๆไปเปื่อยเหนื่อยก็พักแซด แซด แซดแซดวนดิวนดิวนดิ อุ้ยหิวอ่ะหิวเขาตัวเอง เมียวเมียวเมียว
นี่ต้องแข็งใหญ่ย
เมียวเมียวเมียวไอ้แสบไอ้แสบอย่าไล่ดิเขากลัวตัวเอง ตัวเองเขากลัวตัวเองตัวเองเขากลัวตัวเอง ตัวเองตัวเองทำไมเขาเอาเขาไม่ลงอะตัวเอง เอา แม่ไม่เอาไม่เอาแม่ แม่ลูกอย่าทำลูกอย่าทำแม่ ลูกอย่าทำแม่เลยลูกลูกอย่าทำแม่ลูกลูกอย่าทำแม่ ลูกอย่าทำแม่เลยลูก ลูกอย่าทำแม่ลูกลูกอย่าทำแม่ ลูกอย่าทำแม่เลยลูก ลูกอย่าทำแม่เลยลูก เฮ้ยลูกจะไปไหนมาให้แม่ฟาดมาให้แม่ฟาดซะดีๆเอา กันกูอีกเอาตีดิอะตีไปดิ ลูกลูกไม่เอาลูกลูกไม่เอาลูก <laughs> อย่าหนีแม่ไปไหนเลยลูกอ้อมกอดแม่อยู่ตรงนี้มากอดแม่มา เฟล
ไอ้ห่า
นี่คืนนี้
แอดฟาร์มป่าไปก็ได้
ทำไมและสาระ ว้าย นี่ อันไหนสโกงสเกล จะเอาเหรอจะเอาเหรอจะเอาเหรอ เน่ มายกมาหยอกกัน เดี๋ยวจะถูกฟันนี่ นี่แหละนี่แหละเอาวะล่ะ นี่แหละ นี่แหละนี่แหละเอาวะล่ะนี่แหละ นี่แหละ นี่โอ๊ย เอ้ยดูเลือดสเกลดิ
ดูทำไมไม่เห็น
โอ้โหเหลือ30เมื่อกี้ทุบไปทีเดียวเอง แม่ง สเกล เอาเลยครับวันนี้เราจะไปดูฉากซุปเปอร์มหาเทพเกรียนกัน อ่ะ โอเคนะ แบบโอ้โหมัน <laughs> ทำได้ยังไง เอาละ ดูตีป้อมกันอยู่ดีๆเลยแน่ นี่มีความสุขมีความสุขไงแต่ละคนนี่มีความสุขกันทั้งนั้น นี่มีความสุขสนุกสนานเฮฮาบันบุรีศรีสมรนครรัตนโกสินทร์อ่ะ ดูละกัน ตื้อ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  ปังไป แม่ง สุดยอด
ใจเย็นๆมาดิ
ไอ้คิดมาตัว
เอ้ยเอ้ยโอ้โห
ไม่เคย
ตายครับคอมโบนี้เฮ้ยโอ้โหพลาดได้ไงวะ
ตอนแรกเป็ด
เฮ้ยเฮียหลบได้ ว้าย หลบได้ มันหลบได้ โอ้โหเอาไม่ลงเลยอะ อุ้ยครอบเลยว่ะ ได้ปะได้ปะได้ปะ โอ้โหไม่ได้เสียดายแสบ ตีต่อดูครับตีต่อตีต่อตีต่อ ได้คิว เฮ้ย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 โอ๊กรอดเปล่าโอ๊ก โอ๊กใจเย็นโอ๊กใจเย็น พาราแลกมาช่วยทันยังไง พาราแลกมาช่วยตีต่อตีต่อตีต่อ ตีต่อยังได้คิวอยู่ครับผมทำไปเล่นไปยังได้คิวอยู่ยังได้คิวอยู่2ตัวด้วยครับผมจังหวะนี้เป็นยังไงล่ะ เพื่อนมาหนึ่งหนึ่ง HoN กับเราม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 า มาเลยมาเลยมามา เฮ้ย นี่นี่นี่เอ้ยเอ้ยโอ้โห <laughs> เก็บแพ้คนไม่แพ้ เอาละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปของผมนะครับผมก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้เลยนะครับ นี่ครับแชร์ Subscribe ไลค์เอ้ยพวกคุณก็รู้กันอยู่มั้งโอเคครับ ก็ขอจบไปสำหรับคลิปนี้ครับคลิปหน้าเจอกันนะครับผม